ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการใช้จอยนะครับสำหรับเกม Dream League Soccer นะครับอ่ะ อันนี้คือจอยรุ่นเก่านะครับนะผมก็ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ปกตินะครับนะมันอาจจะหน่วงนิดนึงนะครับสำหรับมันก็เหมาะสมกับราคามันนั่นแหละนะครับอ่ะ ผมซื้อตัวใหม่มานะครับก็คือตัวนี้นะครับนี่เป็นไงจอยฟีฟ่านะครับเหมาะสำหรับ เล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเกรดขึ้นมานะเพื่อนๆนะนะครับ เห็นเขาบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยสามารถกดได้นะเนี่ยกดได้นะครับ สามารถสัมผัสได้นะ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวต้องมาลองดูนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีลำโพงในตัวสามารถต่อหูฟังได้นะครับ นี่มีลำโพงในตัวด้วยนะ ที่สำคัญเลยที่ผมตัดสินใจซื้อมาก็คือ เขามีมอเตอร์ให้เพื่อนๆมอเตอร์จะอยู่ใต้นี้นะครับ มันจะจอยมันจะสั่นอย่างนี้นะนะครับ มันจะทำให้เรามีอารมณ์ร่วมกับเกมมากขึ้นนะครับอ่ะ นะครับ อ่าอันนี้ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ผมซื้อมานะครับ ยังไม่ได้เปิดการใช้งานเลยนะ เพิ่งแกะกล่องมาเมื่อกี้เองนะครับ มา เรามาเข้าการตั้งค่ากันครับเพื่อนๆ เอ่อการตั้งค่าเนี่ยคือตั้งค่าแบบเมื่อวานเลยนะ นะครับ ก็คือคลิปคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมได้วิได้สอนวิธีการทำนะเพื่อนๆแบบละเอียดเลย แต่ว่าไม่มีใครดูคลิปผมเลยนะครับโอ้โหโคตรน่าเสียใจนะครับนะคลิปนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะไม่มีคนดูเหมือนเดิมนะ ผมก็เก็บถ่ายไว้ เตือนตัวเองแล้วกันนะเผื่อในอนาคตผมลืมนะครับ อืม ถ่ายคลิปให้ตัวเองดูแล้วกันนะ เพราะว่าทำคลิปดีๆไปไม่มีใครดูเลยนะครับอ่ะไปเลยอ่ะเข้ามา แอปนี้ครับผม นะครับ แอปนี้นะครับคือก็คือแอป เค ทู อี อาร์ นะครับนะนี่ นะครับ เออก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ สมมุติว่าเพื่อนๆจะเล่นเกมเนี่ยก็เปิดโหมดใช้งานอะไรปกติเลยนะครับ แต่เพื่อนๆเวลาเล่นเสร็จแล้วอ่ะ ปิดด้วยนะเพื่อนๆนะ นะครับ โดยเฉพาะไอตัวพัฒนา เออนักพัฒนาซอฟต์แวร์หรืออะไรเงี้ยปิดนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ปิดเนี่ยเพื่อนๆจะไม่สามารถใช้แอปธนาคารได้ เมื่อวานผมตกใจมากเลย ดีนะ ผมยังมีไหวพริบอยู่นะครับ ก็เลย เข้าหาปิดปิดจนได้นะไอโหมดพัฒนาในมือในมือถือนะครับ ถ้าเราไม่ปิดเนี่ยเราจะใช้แอปธนาคารไม่ได้นะเพื่อนๆนะ อ่ะ นะครับก่อนอื่นเลยกดเข้ามานี่ปุ๊บ อ่าโหมดพัฒนาเนี่ยมันจะอยู่ข้อสองนะเพื่อนๆนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดให้ดู นะครับ เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่าเจ็ดครั้งขึ้นรหัสผ่านใส่เข้าไปนะครับ อ่า อันนี้ก็ถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญอยู่นะ อ่า ไม่พบการอัปเดตนะครับ อ่า แป๊บนึงแป๊บนึงอ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรา อ่า นะครับ เอ่ออ่ะดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อันนี้มาข้อสามนะนะครับ มาข้อสามก็คือแบบว่าเออนี่ไง มันอยู่ที่ข้อสามเพื่อนๆไอตัวเนี่ย ถ้าเพื่อนๆใช้งานเสร็จอะเพื่อนๆแป๊บหนึ่งมาที่ข้อสามนะ มันจะมีการกดย้อนกลับนะเพื่อนๆสมมติว่าสมมติว่าเพื่อนๆมาที่ข้อห้าข้อหกแล้วอะนะครับ ให้เพื่อนๆกดย้อนกลับมาที่ข้อสามนะครับนะเออเนี่ยแล้วก็ปิดนะ หมายถึงแบบว่าถ้าเพื่อนๆเลิกเล่นอ่ะให้ปิดให้ปิดตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ปิดเนี่ยเพื่อนๆจะไม่สามารถใช้แอปธนาคารได้นะ ตอนนี้ผมก็เปิดอยู่เนาะนะครับอ่ะเลื่อนดูเรื่อยๆเพื่อนๆตั้งค่าตั้งค่าใหม่นะ เพราะว่าเราใช้จอยใหม่นะครับอ่าอัปเดตอัตโนมัติก็เปิดไว้นะครับอ่าดูไปพร้อมๆกันเลยนะนี่นะครับ การบกพร่องเอ่อ ยู เอส บี นะครับอ่าเปิดนะครับสำคัญนะเพื่อนๆสำคัญนะอ่ารอแป๊บหนึ่งรอแป๊บรอแป๊บอ่ากดตกลงนะครับอ่าเราเปิดการใช้งานแล้วนะนี่อันนี้สำคัญมากๆเพื่อนๆคลิปที่แล้วผมก็ได้บอกไว้สำคัญมากๆอันนี้เปิดไว้ก่อนเพราะว่าเราจะมาจับคู่รหัสตรงนี้นะครับอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าเราต้องการรหัสจับคู่นะครับอ่าเลื่อนลงมามีอะไรอีกนะครับชึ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 บอันนี้ไม่น่าจะใช่อันนี้รอโปรแกรมอ่าเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนหาคำว่าเออไอ้ทับซ้อนอ่ะนี่ไงเจอแล้วนี่นะครับการทับซ้อนกดนะครับอ่าข้อห้าก็จะประมาณนี้แหละนะครับอ่าตอนนี้นะครับนี่ข้อห้าข้อหกมาหมดแล้วนะครับที่ผมกดเปิดเมื่อกี้อ่าต่อมาก็คือการจับคู่นะครับนี่การจับคู่จะมีหน้าต่างขึ้นนะอ่ากดการจับคู่นะครับนี่เพื่อนๆจะมีหน้าต่างขึ้นแบบนี้นะนี่จะมีหน้าต่างขึ้นแบบนี้ถ้าเพื่อนๆไม่กดไอไอตัวทับซ้อนเมื่อกี้เนี่ยหน้าต่างเนี่ยมันจะมันขึ้นก็จริงแต่เพื่อนๆจะเข้ามาหน้านี้ไม่ได้นะครับหน้าต่างมันจะหายไปประมาณนั้นนะครับอ่าอ่ามามาที่ Wi-Fi เมื่อกี้นะครับมาที่ Wi-Fi เมื่อกี้นี่ที่ผมบอกว่ามันสำคัญใช่ไหมกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดจับคู่ด้วยรหัสนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกรหัสก่อนเออมีเลขอะไรบ้างนะอ้าวจับคู่จับคู่สองหกเจ็ดหกสามเก้าสองหกเจ็ดหกสามเก้าสองหกเจ็ดหกสามเก้าอ่าก็จะได้รหัสหกตัวทำไมมีห้าตัวสองหกเจ็ดหกสามเก้าเอออ่าส่วนรหัสด้านล่างเนี่ยมันจะกรอกให้เองอัตโนมัตินะเพื่อนๆนะนะครับอ่าเรากดจับคู่ไปนะครับรอแป๊บหนึ่งแสดงว่าเมื่อกี้ผมกดกลับนะมันก็เลยล้มเหลวนะเพื่อนๆนะโอ้เซ็งเลยวะ เมื่อกี้มือลั่นนะ อ่ะ น่าจะจับคู่ไม่ได้นะตรงนี้ เดี๋ยวลองลองใหม่นะครับ อ้าว งานเข้าเลยจับคู่ล้มเหลว พอเพื่อนๆจับคู่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะเพื่อนๆนะนะครับ ก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้ทั้งสองช่องเลยนะครับ นะ แล้วเราก็ดาวน์โหลดเกมมานะครับ เพื่อนๆก็ไปดูคลิปเก่าผมได้นะนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ผมจะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ผมก็จะเปิดจอยนะครับ ด้วยการกดปุ่มสองปุ่มนี้นะครับ พร้อมกันชึบ อ่า ไฟกระพริบแล้วนะครับ ไฟกระพริบแล้ว เราก็เข้าหาบลูทูธนะครับ เข้าบลูทูธหา ชึบชึบ มันจะชื่อว่า เอ่อ ชื่ออะไรวะ แป๊บหนึ่งหาก่อน อันนี้เชื่อมต่อครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย จะหาบลูทูธเจอไหมเนี่ย รอแป๊บ รอแป๊บ แบตหมดหรือไงวะเนี่ย หาบลูทูธกันแป๊บหนึ่ง ไฟกระพริบอยู่ ไฟกระพริบอยู่ อ่ะ กดเปิดปิดใหม่ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ Wireless Controller อะไรสักอย่างเนี่ย อ่ะ กดจับคู่ครับ อ่า ตอนนี้จับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นะครับ มาเราเข้าเกมกันนะครับ อ่า ติดโฆษณาอีก ชึบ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  ตอนนี้เราก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปตั้งค่าก่อน เดี๋ยวเราเข้ามาเข้ามาตั้งค่า อ่า ตั้งค่าเหมือนเดิมเลย เหมือนคลิปที่แล้วเลยที่ผมบอก อันนี้ผมตั้งค่าอันเก่าไว้นะครับ ตรงเป๊ะเลย อ่า เดี๋ยวมาลองกดดูนะว่ามันเล่นได้เลยไหม อ่า เฮ้ย เล่นได้เลยวะ มา ชึบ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  เอ่อ การควบคุมอะไรก็ง่ายขึ้นนะ เออ เล่นมันขึ้นว่ะ กระชากบอลฟึบ ผมไม่ต้องตั้งค่าอะไรใหม่เลยนะ ผมตั้งค่าครั้งเดียวสามารถเล่นได้เลยนะเนี่ย โอ้โห เล่นมันขึ้นเยอะเลยว่ะเพื่อนๆ สามารถเล่นเกมอื่นได้ด้วยนะ โอ้โห ยิงเป็นตรงอ่ะ แป๊บนึงผมสงสัยนี่มันคืออะไรวะ มันกด อ๋อ เฮ้ย อันนี้มันจอสัมผัสนี่หว่าเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวดูนะ ผมเลี้ยงมาปุ๊บเนี่ย เลี้ยงได้นะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เออ เป็นจอสัมผัสนี่หว่า มันเป็นจอสัมผัสไม่จอสัมผัส เราสามารถสัมผัสแทนแทนหน้าจอมือถือได้เลยนะเนี่ย ผมก็ว่าอยู่ เห็นเขาเล่ากันอยู่ อ่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่เป็นจอสัมผัสนะครับ อ่ะ ผมว่าผมเล่นอันนี้ดีกว่า <laughs> อ่ะ ลองยิงไกลดูนะครับ ชึบ คล่องมือมากเพื่อนๆ อันนี้คล่องมือมาก อันนี้ผมตั้งค่าไว้แล้วไง โอ้โห ยิงเป็นตรงครับ ยิงเป็นตรง กระชากบอล ช่องแวบนี่ โอ้โห เล่นมัน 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 คืนนี้ต้องซ้อม คืนนี้ต้องซ้อมนะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตกดดูการตั้งค่านะครับ อันนี้ความไวของเมาส์ผมเอาเต็มสิบเลย อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนอันนี้มาตรงนี้แล้วกัน มา ต่อบอลง่ายนะครับเพื่อนๆ แล้วจอยเนี่ยมัน มัน delay มัน delay น้อยด้วยเพื่อนๆ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีอ่ะ คือพูดง่ายๆว่าเรากดปุ๊บยิงปั๊บประมาณนั้นนะครับ กดปุ๊บยิงปั๊บนะครับ นี่ ถ้าจอยอัน ถ้าจอยอันนี้นะเพื่อนๆ มันจะ delay เยอะนิดนึงประมาณหนึ่งวิ หนึ่งวินี่ถือว่าเยอะนะเพื่อนๆ เรากดไปปุ๊บหนึ่งเนี่ยกว่ามันจะยิงให้ แต่อันเนี้ยกดปุ๊บซัดปั๊บนะครับ นี่ เออเล่นง่ายคืนนี้ผมต้องมาซ้อมจอยแล้วนะครับ แก้ปัญหากับการที่ผมเล่นไม่ค่อยเข้ามือนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ใครอยากเล่นก็ลองไปหาซื้อมาเล่นดูนะครับนะ ผมบอกเลยว่าโอเคเลยนะครับ เหมือนมันจะมีเสียงตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวต้องไปตั้งค่าอะไรอีกสักอย่างนะครับนะ เสียงตรงนี้มันมีนะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะครับ ทำไปก็ไม่มีใครดูคลิป